สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้ Wisetest ชุดตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยน้ำลายแบบแอนติเจนนะคะ โดยตัวนี้นะคะสามารถตรวจได้ด้วยตัวเองค่ะ ไม่เจาะไม่เจ็บตัวไม่แหย่จมูกนะคะ และได้ผลไวภายใน สิบห้า นาทีค่ะ โดยตัวนี้นะคะได้ผ่านการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องจากอย.ประเทศไทยและอีกหลายประเทศค่ะ สามารถตรวจโควิดได้ทุกสายพันธุ์นะคะ ความแม่นยำสูงค่ะ และตัวนี้นะคะเขาจะมีวิดีโอการใช้งานให้ด้วยนะคะ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ค่ะ เราจะมาดูในกล่องกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ
โดยชุดตรวจนี้เนาะสะดวกมากๆเลยค่ะสำหรับคุณแม่เนาะอาจจะมีลูกน้อยที่ไม่ชอบที่จะแหย่จมูกเนาะเพราะว่ากลัวเจ็บหรือแม้ผู้ใหญ่อย่างเราๆนะคะก็เออยังกลัวการแหย่จมูกเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าสะดวกตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
แกะซองนะคะนี่ค่ะ
นี่นะคะดูแล้วนะคะมีสามชิ้นด้วยกันค่ะ โดยชิ้นแรกนะคะก็คือเป็นชุดแท่งตรวจค่ะ อันที่สองนะคะก็คือคู่มือการใช้งานและอย่างที่สามนะคะถ้วยเก็บตัวอย่างน้ำลายค่ะ
โดยตัวนี้จะเป็นถาดที่ใส่น้ำลายนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นคู่มือค่ะ คู่มือการใช้งานเนาะ คู่มือการใช้งานนี้จะเป็นภาษาไทยค่ะ มีวิธีการใช้นะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเป็นตัวทดสอบค่ะ นี่นะคะ หนึ่งอันค่ะ
นี่นะคะพอแกะซองมาแล้วค่ะก็คือจะมี ซองกันชื้นอยู่ข้างในด้วยนะคะ และมีแท่งชุดตรวจนะคะมีลักษณะเป็นสีขาวเป็นแท่งยาวแบบนี้ค่ะ
การเตรียมตัวก่อนการทดสอบนะคะ แนะนำให้ดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ เพื่อป้องกันการคอแห้งหรือน้ำลายเหนียวข้นนะคะ และก่อนการทดสอบ สามสิบ นาทีค่ะ ให้บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดนะคะ เพื่อกำจัดเศษอาหารที่ตกค้างภายในช่องปากค่ะ ห้ามบ้วนปากด้วยน้ำยาบ้วนปากเด็ดขาดนะคะ และควรงดการทานอาหาร เครื่องดื่ม รวมถึงหมากฝรั่ง การแปรงฟัน และการสูบบุหรี่ด้วยค่ะ
ขั้นตอนการตรวจนะคะ มี สาม ขั้นตอนด้วยกันค่ะ โดยขั้นตอนแรกก็คือการเก็บตัวอย่างน้ำลายนะคะ ในขั้นตอนนี้ควรขากกระแอมหรือไอจากลำคอประมาณ สอง ครั้งค่ะ เพื่อให้น้ำลายออกมาจากบริเวณลำคอนะคะ เนื่องจากปริมาณไวรัสเนี่ยจะมีมากบริเวณลำคอค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ จุ่มหัวแท่งตรวจลงในถ้วยที่บรรจุน้ำลายค่ะ โดยหากน้ำลายมีฟองมากนะคะ ก็คือมีความเหนียวข้นมากเนี่ย สามารถคนแท่งชุดตรวจได้เล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นให้เอียงชุดตรวจ สี่สิบห้า องศาค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ สอง นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าน้ำลายจะซึมเข้าไปยัง ส่วนแสดงผลของแท่งตรวจค่ะ นี่นะคะก็คือเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะ จากนั้นแช่ไว้ประมาณ สอง นาทีนะคะ เมื่อเราสังเกตเห็นตัวน้ำลายเนี่ยมันซึมขึ้นมายังบริเวณแป้นแล้วเนี่ย ก็ให้เราปิดฝาชุดตรวจนะคะ และวางไว้บนโต๊ะที่มีพื้นเรียบและสะอาดนะคะ ขั้นตอนที่สามค่ะ รอผลตรวจค่ะ
นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ผลก็คือ ไม่พบเชื้อค่ะ
ในการรอผลตรวจนะคะ
ตัว C เนาะ
เราควรรอผลตรวจสิบห้า
แล้วก็ปิดเลยค่ะ
นาทีค่ะ แล้วจึงอ่านผลตรวจนะคะ ห้ามอ่านผลตรวจหลังผ่านไป สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ในระหว่าง สิบห้า นาทีที่รอผลตรวจนะคะ จะต้องมีขีดสีดำขึ้นที่บริเวณตัว C ค่ะ หากไม่มีขีดสีดำนะคะ จะถือว่าผลตรวจนี้ใช้การไม่ได้ค่ะ จะต้องตรวจซ้ำใหม่ด้วยชุดตรวจอันใหม่นะคะ การอ่านผลตรวจนะคะ หากมีขีดขึ้น สอง ขีดที่บริเวณตัว C และตัว T ค่ะ หรือแม้ว่าอาจจะมีขีดขึ้นบริเวณที่ตัว T แม้จะบางๆแบบนี้นะคะ ก็จะถือว่าผลเป็น positive ค่ะ นั่นคือผลบวก ก็คือพบเชื้อไวรัสค่ะ แบบที่สองนะคะ หากมีขีดสีดำขึ้นที่บริเวณตัว C เพียงอย่างเดียว อย่างนี้จะถือว่าเป็น negative ค่ะ คือผลลบค่ะ นั่นก็คือไม่พบเชื้อไวรัสนะคะ หรือเชื้อไวรัสเนี่ยมีปริมาณที่ต่ำมากจนชุดตรวจไม่สามารถตรวจพบค่ะ และอย่างที่สามนะคะ หากมีขีดขึ้นที่บริเวณตัว T เพียงอย่างเดียว หรือว่าไม่พบขีดใดๆที่บริเวณตัว C และตัว T เลย แบบนี้จะถือว่าไม่สามารถแปลผลตรวจได้ค่ะ ให้ทดสอบอีกครั้งด้วยชุดทดสอบใหม่นะคะ ส่วนขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจที่ใช้แล้วนะคะ เราจะต้องทิ้งให้ถูกวิธีนะคะทำได้โดยการเติมน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกลงในถ้วยพลาสติกที่เก็บถ้วยตัวอย่างน้ำลายและชุดตรวจนะคะ สอง นำที่เก็บตัวอย่างน้ำลายและชุดตรวจเนี่ยทิ้งลงในถุงพลาสติกนะคะ จากนั้นมัดปากถุงให้มิดชิดค่ะ สาม เขียนหน้าถุงว่าชุดตรวจโควิด สิบเก้า นะคะ และสุดท้ายค่ะ ทิ้งรวมกับขยะอื่น แต่หากบริเวณนั้นมีถังขยะสีแดงนะคะ ก็ควรให้ทิ้งที่ขยะสีแดงค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ